สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับข่าวนี้ก็มาดูแถวแถวตะวันออกกลางกันนะครับว่าการสู้รบนะครับระหว่างอิสราเอลกับเฮซบอลเลาะห์นะครับในเลบานอนเนี่ยตอนนี้ก็พักอยู่นะแล้วก็เกิดการล่มสลายนะครับของระบบอัสซาดในซีเรียนะทำให้ตัวนี้ตัวตึงเนี่ยมันเกิดขึ้นนะกับฮูตีในเยเมนนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีข่าวว่าฮามาสผสมโลงเลยนะครับมาติดตามข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ อิสราเอลภายใต้ไฟ ฮามาส ฮูตี เริ่มการโจมตีขีปนาวุธที่สามารถระเบิดได้ เทลอาวีฟโกรธเป็นควัน ฮามาส ฮูตีนะครับเริ่มการโจมตีขีปนาวุธนะต่ออิสราเอล บรรดาจรวดพิสัยไกลได้ถูกยิงจากกาซาไปที่เยรูซาเล็ม อีกหนึ่งการโจมตีแบบทิ้งตัวของฮูตี พุ่งเป้าหมายฐานทัพนะเนวาทิมของอิสราเอล ไอ ดี เอฟ นะโกรธเป็นควันภายหลังการโจมตีขีปนาวุธออกเตือนการโจมตีในกาซาบรรดาจรวดพิสัยไกลได้ถูกยิงนะครับจากฉนวนกาซาไปที่พื้นที่นะครับของกรุงเยรูซาเล็มอิสราเอลรายงาน ไอ ดี เอฟ นะครับได้กล่าวว่าจรวดพิสัยไกลสองลูกได้ถูกยิงจากตอนเหนือของฉนวนกาซาในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม กองทัพของอิสราเอลได้กล่าวว่าบรรดาป้องกันภัยทางอากาศได้สอยร่วงจรวดต่างๆนั้นไซเรนนะครับได้ส่งเสียงดังในบีอิตเชเมสแล้วก็โดยรอบเมืองจำนวนมากนะในช่วงระหว่างเหตุการณ์นั้นไม่มีรายงานของการได้รับบาดเจ็บหรือความเสียหายใหญ่นับถึงขณะนี้ ตามหลังมาจากการโจมตีนั้นนั้นนะครับ ไอ ดี เอฟ ได้ออกการเตือนนะการอพยพเร่งด่วนนะครับสำหรับบีอิตฮานูนของกาซากองทัพอิสราเอลนะครับสงสัยว่าบรรดาวิถีโค้งต่างๆนั้นเนี่ยได้ถูกยิงจากบีอิตฮานูน ภายหลังการโจมตีนั้นนะครับ ไอ ดี เอฟ ได้ถูกรายงานกำลังดำเนินการหนึ่งปฏิบัติการใหญ่ในตอนเหนือกาซา ไอ ดี เอฟ เตือนภายหลังการโจมตีจรวดแถลงการนะครับจาก ไอ ดี เอฟ ว่าการเตือนเร่งด่วนต่อทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดนะครับผู้ซึ่งยังไม่ได้อพยพออกจากพื้นที่นั้นที่ถูกระบุในแผนที่และโดยเฉพาะพื้นที่บีอิตฮานูนพื้นที่นี้ได้ถูกเตือนหลายครั้งในอดีต ไอ ดี เอฟ ปฏิบัติการในพื้นที่นั้นด้วยกำลังพวกคุณต้องอพยพจากพื้นที่นั้นโดยทันทีและเคลื่อนย้ายมุ่งลงใต้สู่ถนน ซาลาเอลดีน การเคลื่อนย้ายผ่านอีกถนนอื่นจะทำให้เกิดอันตราย ในขณะที่นะครับกลุ่มฮูตีของเยเมนนะยังได้กล่าวอ้างนะที่ได้พุ่งเป้าหมายฐานทัพอากาศทางตอนใต้ของอิสราเอลฮูตีนะครับได้กล่าวอ้างว่านะที่ได้ยิงขีปนาวุธนะแบบทิ้งตัวลูกหนึ่งไปที่อิสราเอลข้ามคืน กลุ่มของเยเมนนะครับได้กล่าวว่าขีปนาวุธนะได้ตกกระทบฐานทัพอากาศเนวาทิมอย่างประสบผลสำเร็จ ปฏิกิริยาต่อการโจมตีนั้นนะครับ ไอ ดี เอฟ ได้กล่าวว่าขีปนาวุธลูกนั้นเนี่ยได้ถูกสกัดกั้นนะอย่างประสบผลสำเร็จกองกำลังของเยเมนได้ยิงบรรดาขีปนาวุธแบบทิ้งตัว สิบ ลูกนะครับไปที่อิสราเอลในเดือนที่ผ่านมานะครับเป็นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นสถานการณ์นะก่อนปีใหม่นะข่าวชิ้นนี้ก็เกิดขึ้น นะก่อนปีใหม่นะครับช่วง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับเมื่อทั้งฮามาสฮูตีนะครับก็ระดมยิงจรวดนะเข้ามาใส่นะครับเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าในพื้นที่ตอนกลางนะของอิสราเอลนะในข่าวก็ว่าใส่พื้นที่ของกรุงเยรูซาเล็มนะครับในภาพข่าวจะเห็นว่ามีประชาชนที่กำลังออกไปท่องเที่ยวนะช่วงเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสเนี่ย นะก็วิ่งหลบหนีกันนะครับเพราะว่าเสียงไซเรนเนี่ยมันดังกึกก้องไปทั่ว นะในบีอิตเชเมสแล้วก็โดยรอบเมืองจำนวนมากนะครับ ก็สันนิษฐานว่าจะยิงมาจากพื้นที่ของกาซานะครับ ก็สั่งให้มีการอพยพนะออกจากพื้นที่นั้นนะที่ชื่อว่าบีอิตฮานูนนะเพราะสงสัยว่าอาจจะมีการนะยิงนะจรวดเนี่ยออกจากพื้นที่นั้นในกาซาเพราะว่า ไอ ดี เอฟ จะใช้กองกำลังนะครับเข้าไปจัดการนะครับก็มีการเตือนให้อพยพเร่งด่วนนะครับออกจากพื้นที่นั้นนะโดยให้ลงไปทางใต้นะไปตามถนน นะเส้นหนึ่งอ่ะนะห้ามไปอีกเส้นอื่นอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า กำลังจะเริ่มปฏิบัติการนั่นเองนะครับเพราะว่ามีจรวดที่ยิงมาจากฮามาสนะครับในกาซาส่วนทางกลุ่มฮูตีก็ยังไม่ลดลาวาศอกนะครับก็ยิงขีปนาวุธนะใส่เข้าไป นะในฐานทัพอากาศทางตอนใต้ของอิสราเอล นะครับฐานทัพอากาศไอเนวาทิม นะทางอิสราเอลก็อ้างว่าสกัดกั้นได้สำเร็จนะส่วนทางฮูตีก็อ้างว่ายิงเข้าสู่เป้าหมายสำเร็จนะครับก็ไม่ทราบว่าเชื่อใคร โดยสรุปก็คือว่าฮูตีก็ยังมีขีปนาวุธแบบทิ้งตัวนะครับที่เป็นอันตรายอยู่เหมือนกันเพราะว่าเคยเห็นมาแล้วว่ามันสามารถเจาะทะลุเข้าไปในพื้นที่เทลอาวีฟนะครับซึ่งมีทั้ง Iron Dome Iron Sting อยู่นะมันทะลุเข้าไปได้ไงไม่ทราบนะครับแต่ว่าก็เห็นมาแล้วอาจจะเป็น hypersonic missile ก็เป็นไปได้นะครับติดตามสถานการณ์ต่อนะครับในตลอดกลางแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ